ที่มีคนมาตามให้อะ
สวัสดีนะครับทุกคนเดี๋ยวหนูจะ ปักหมุดไว้ ให้เราจะทำการแต่งหน้าแบบความเร็วสูงเพราะวันนี้เล่นดำดง
แล้วก็อะไรนะปีกไก่ทอด
ตอนนี้เป็นตัว หกจุดหก นะแล้วก็เป็น flash sale ด้วย
ตลกแต่ไม่ตลอดแต่พาเธอไปกอดคนที่เขา
อะไร แนทเป็นไรเนี่ย
แม่เลยจะบอก แม่บอกวันนี้
ไลฟ์สด
แม่บอกวันนี้วันที่ห้า
ไอ้ยังไง
เออ ไปแต่งหน้าไปเติ้ล
พิมพ์อะไร
ไปแต่งหน้า
โอเค
ห้าบอก เล่มที่ห้า
ไม่วันนี้หนูไม่ได้รับข่าวมันเป็นเคสจริงๆแม่หนูไม่รับข่าว สวัสดีนะทุกคนแม่มาแล้วเนี่ย
วันนี้วันที่ห้า
ก็วันนี้ให้
ตอนแรกว่าจะไม่ไลฟ์สดไลฟ์สดหน่อย
วันนี้วันที่ห้า
เนี่ยว่าจะเอาตุงออกไม่เอาออกละ
เออวันที่ห้าทำให้ดีด้วย
อืมวันที่ห้าก็รู้เล่นนานอ่ะ
ห้ามเกินเที่ยงคืนคืนนี้
เลยต้องไลฟ์
เมื่อไหร่เนี่ย
คุณแน็กวันนี้วันที่ห้า
ครับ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 
คุณโน้วันนี้ที่ห้าคุณนุ่นวันนี้ที่ห้า
น้องใช้สีไหนเดียวนะชมพู
ไป โทรศัพท์
ไลฟ์สดนะ
แม่ แม่เป็นอย่างนี้ตลอดเลยจริง เขาไม่ทะเลาะใครหรอกนอกจากทะเลาะกับลูกๆในบ้าน นะทุกคน แม่ โอ้โอ้ โอ้
เหมือนเราเลยเราไม่ทะเลาะใครเลย
อะไรพูดอะไรนะเป็นไร
เหมือนเราเลยเราไม่ทะเลาะใครเลยทะเลาะตัวเองเดียว
เชื่อ ร้อยห้าสิบบาทจากราคาสองร้อยเก้าสิบใจเย็นทุกคน
เฮ้ย
น้ำกับหนูอีกแล้วทุกคน
อะไรวะน้ำ
เอ้ยใจเย็น
ขอโทษ
ใจเย็น
เฮ้ยอะไรอ่ะ ทำอะไร
เอ้ยไอ้น้ำ
เดี๋ยวนี้ทำอะไร
เออไปเที่ยวเอา
เอาอะไรเอาอะไร
เอาหัวมอด
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนมันไม่มีที่ตั้งเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวจะนั่งได้เดี๋ยวมาวางนี้ใช่ไหม
เออแบบเดียว
ที่นั่งชั้นหัวมอด
ใจเย็น
เออแบบเดียวเออแบบเดียว
เออแบบเดียวไอ้น้ำไม่ชอบพูดเลยนะ
เหมือนเหมือนว่าเหมือนว่าเหมือนจะจะเอาอะไรสักอย่างแต่ก็ไม่กล้าบอกอะว่าจะเอาอะไรอะนิ่งๆก็เออแบบเดียว
เออแบบเดียวนะแบบเดียว
เดี๋ยวมันบน
เดี๋ยวบนเหรอ กลัวปะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวน้ำกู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 ว่าว่าว่ามึงมึง
พี่พี่หลายส่งอะไรไปยัง
ครับ ส่งไปแล้วจ้ะ
ที่พี่บอกอะ
ได้ดู ทำไมได้ดู
อะไร
แช่น้ำปลาไก่
กูว่ามึงมึง
ส่งไปแล้ว
นู่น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 
ได้ดูมันหิว
หืม
ได้ดูมันหิวหิว
พี่พี่โบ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 
เออหิวเดี๋ยวนี้หิวแล้วเริ่มกลับมาหิวอีกแล้วนะ
ดูนะดูนี่
พี่ช่วยบอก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 
แม่สารอาหารมึงน้อยไงั
สวัสดีคร บทุกคน วันนี้นะถ้ามีคูปองใช้คูปองนะครับถ้าไม่มีก็ กดในราคาที่แบบ flash sale ได้เลยตอนเนี้ย
เฮ้ยน้อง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 
จากราคาปกติสองร้อยเก้าสิบ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ เอ้ครับเอ้ครับผมครับเนี่ย
ไปหาแม่หาเลยหา